อืมหมดละ
ลาบป่าต้องอีครับลาบมีนะครับลาบลาบมีต้องอีครับเหนียวเหนียวแล้วเขาจะไม่งดน้อยงดน้อยนี่จะพี่จางเกิดนะครับ
อืม
นี่ น้องเบสกำนี่เพื่อนน้องเบสน้องบอลน้องตั้มน้องอะไรนี่ แต่ถ้าเขาอยู่ไกลเนาะเขาจะโจรมาเนอะแต่เขาใจกองโทรหาก็เดี๋ยวว่ากองเขาเล่นไกลนะหยังแต่เขากินให้เขาหายยากไอ้กะอะกะนี่กะ
อืม แม่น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 
อืม
พริกแดงพริกแดงพริกแดง
โอ้โหเดี๋ยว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 เราเอามันน้อยไปหรอขออีกกำมั้ง
พริกแดงอืมลืมพริกแดงเออ
โทษ กินไม่ได้ก่อนเลยอืม
สุดยอดสุดยอดอีกอะกินพริกแดงก่อน
อื ม ลาบปลาไหนอ่ะมักอ่ะเหนียวนิดเนาะ
เหมาะขนาดเลยโปรเล่งมงคล
ย่างเยนาตสันเปิดร้านอาหารได้กี่อ่ะอืม
อืม
เออ
นึกออกหรือยังแต่แล้วผมชอบบอกว่า เปิดร้านอาหารวะย่างเย็นนาวะอืม
อืม ถ้าไปโซะลาบเหนียวนี่เด็ดอยู่นะ
นี่นี่นี่ ตรงนี้ เครื่องเคียง ฮะ
โอ้มองเรา
นี่ ไอตัวนี่ขาดมันได้คือว่า
อืม
ตัวตัดขาวมันอืม
อืม เนี่ยเนี่ย
ลาบปลาเนี่ยนี่ตัวตัดขาวมัน
มันต้องมีนะนักเนี่ยเหมาะมี
แล้วอันนี้ อันนี้นี่นี่เหรอ มะขามจี๊ดจ๊าดนี่อันนี้เอาไว้หมดเจ้าไว้ถอนแกงงนี่มันต้องมีอีเขากินนี่ใบอีถ้าเมาต้องมีของแกงงต้องมีของแถมอีนึกออกหรือยังแหลมหึ
เด็ดเด็ดเด็ด กับข้าวมันเนาะพอได้